สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เมื่อคลิปที่แล้วครูได้แนะนำเกี่ยวกับการทำบ่อแหนแดงด้วยอิฐบล็อกไปแล้วนะครับ วันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเตรียมเพื่อการเลี้ยงแหนแดงก็คือการทำสแลนพรางแสงให้ได้แสงตกลงมาถึง แหนแดงเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถึงแม้ว่าในส่วนของแปลงของครูหรือพื้นที่ที่ครูจะเพาะแหนแดงเนี่ยจะมีร่มรำไรแล้วก็ตามนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ที่จะช่วยได้ก็คือป้องกันใบไม้ร่วงลงบ่อแหนแดงครับ ซึ่งวันนี้ครูก็ได้วางแผนไว้แล้วนะครับ ว่าที่ทำบ่อไว้ตรงนี้ก็เพื่อที่จะใช้ต้นไม้ที่ครูปลูกไว้เนี่ยจะเป็นเสาในการขึงสแลนนะครับ ก็จะเอาแนวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าวิธีการผูกมุมของสแลนเนี่ยสิ ถ้าว่ากันตามหลักการแล้วเนี่ยการผูกเชือกโดยผูกจากมุมของผ้าหรือสแลนเนี่ย โดยเฉพาะที่ถูกตัดไปแล้วอย่างนี้นะครับ มันจะผูกยากผูกไม่แน่นด้วยแล้วเพราะว่าเนื้อผ้าหรือเนื้อสแลนเนี่ยมันก็น้อยก็บาง แต่ถามว่ามีวิธีผูกไหมมีวิธีผูกนะครับ ถ้าโดยหลักการแล้วเนี่ยก็จะใช้เงื่อน ที่เราเรียกกันว่าเงื่อนขัดสมาธินะครับ ขัดสมาธิเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะดูแนะนำให้ดูก่อนเผื่อบางท่านไม่สะดวกนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะ และก็จะมีอีกวิธีหนึ่งเอามาดูกันใกล้ๆเลยครับ จากมุมของผ้าสแลนแล้วก็จับแล้วก็ทบให้มันเป็นบ่วงอย่างนี้ เสร็จแล้วเอาเชือกเนี่ย เอาเชือกเนี่ยคล้อง นะครับ คือผ้าทับมา แล้วก็ อ้อมไปข้างหลังเพื่อทับตัวมันเอง นี่คือตัวมันเองนะครับ เมื่อทับตัวมันเองเสร็จแล้วเนี่ยก็สอดเข้าไปในรูแบบนี้ นะครับ แล้วก็ดึง ดึงขณะที่จับบ่วงนี้ไว้ด้วยนะ เพื่อให้มันขัดกันไว้อย่างนี้นะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่สวยเห็นไหมครับ เวลาดึงแล้วมันก็ ก็ มุมมันไม่สวยอ่ะ เห็นไหม มันแน่นจริงนะครับ ผูกได้แน่นจริง แต่ว่ามุมมันไม่สวย ทีนี้ ความยาวเนี่ยมันยาวมาก เราจะผูกตรงกลางล่ะ แล้วตรงกลางจะทำไง ก็ต้องทำแบบเดิมเหรอ ยิ่งจะทำให้ไม่สวยใหญ่เลย แต่ครูมีวิธีครับ ตามครูไปทางด้านนู้นเลยครับ เพื่อนๆครับ ขวดนี่ครับ ของดีมีประโยชน์ เราจะใช้แค่ส่วนนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่แข็งที่สุดนะครับ ก็จะใช้คัตเตอร์ตัด หรือจะใช้วิธีตัดวิธีอื่นก็ได้นะครับ ตัดตรงตำแหน่งของคอเลยนะครับ ตัดไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาแต่งทีหลัง นะครับ เมื่อได้ฝาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็หาของแหลมๆสักนิดนึงเอามาเจาะรูนะ อุ้ย <laughs> อันนี้มันเป็นพลาสติกเป็น สปริงเกอร์เก่าๆเสียแล้วก็เลยเอามาใช้ประโยชน์นะครับ เจาะรูที่ที่ฝาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสแลนมาสแลนที่เราผูกเอาไว้ แกะออกซะ นี่คือส่วนของมุมมันนะครับก็ แกะเอาฝาออกเอาส่วนเนี้ยเอาส่วนส่วนเกลียวเนี่ยไว้ข้างล่างส่วนฝาไว้ข้างบนทับแล้วก็หมุนเกลียวกลับเข้าไปอย่างนี้ เราก็จะได้ ตาไก่อ่าออกมานะครับแล้วเราก็เอาเชือกมาร้อยได้เลย อย่างนี้นะครับ ร้อยลงไปที่รูนี้เลยนะ ทะลุอย่างนี้แล้วทีนี้ก็ทำแค่เป็นปมอย่างเดียวมันก็อยู่แล้ว นะครับ ขมวดปมแล้วก็ดึง ปุ๊บอย่างนี้แอบเห็นไหมครับมันก็จะดูเรียบร้อยตรงมุมก็เป็นแบบนี้อ่ะและสมมุติว่าถ้าในส่วนที่เราต้องการ จะล้างตรงกลางล่ะทำยังไงก็เหมือนเดิมครับเนี่ยเอาฝานะครับ รองข้างล่างไว้ เสร็จแล้วก็เอาฝาบนประกบแล้วก็หมุน หมุนให้แน่นเลยนะ อู้ลมมาแล้วเดี๋ยวฝนจะต้องมาแน่ๆเลยต้องรีบทำแล้ว ฝามันอาจจะตื้นสักนิดนึงนะครับเพราะว่าฝาเดี๋ยวนี้ก็เขาก็ประหยัดใหญ่ <laughs> ทำให้ได้ เนื้อน้อยที่สุดอ่าโอเคประมาณนี้นะครับนี่ก็ได้เป็นตาไก่หนึ่งตาไก่แล้วนะ ขอเจาะรูให้กว้างสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะเอาเชือกร้อยลงไป แล้วก็ผูกปม อย่างนี้นะครับแล้วก็ดึง แล้วก็เอาไว้ล้างได้อย่างนี้เห็นไหมครับ มันก็สวยงามตึงดีแทนตาไก่หนึ่งตัวนะ เดี๋ยวเราเตรียมเอาไว้อย่างนี้แล้วเราก็ไปทำในพื้นที่จริงกันเลยครับ ก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับสแลนพรางแสงที่ครูทำไว้ให้สำหรับแหนแดงของเราซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่ามันจะต้องต่อถึงสองวันเพราะเมื่อวานนี้เห็นไหมครับสภาพลมฟ้าอากาศโอ้โหมัน เอาไม่อยู่จริงๆก็เลยต้องมาต่อกันวันนี้ก็สำหรับ การทำสแลนบังแดดให้กับแหนแดงนะครับก็ยังต้องติดตามกันต่อไปนะครับคลิปหน้าเราจะทำอะไรสำหรับการดูแลแหนแดงครับติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ